อ้าวก็มาต่อกันใน Outlast ใน part ที่สามนะผมก็ จาก part ที่แล้วเนี่ยที่เราพยายามจะเปิดประตูที่ Security Control แล้วก็ไปผจญภัยอะไรต่างๆมาเยอะนะครับผมจนเจอไอ้ใครก็ไม่รู้ที่ไหนแม่งฟาดไปหลังสักสองสามทีนะผมแล้วขึ้นมาเปิดประตูได้เนี่ยสุดท้ายเนี่ยก็เจอบาทหลวง นะครับผม เอาเอายาจิ้มหน้านะผมน่าจะเป็นยาสลบก็ บาทหลวงเนาะ จะได้ออกอยู่แล้วยังไม่ได้ออกนะครับผมก็ยังว่าแหละเกมนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะผมใครยังไม่ดูก็กลับไปดูซะนะครับก็ เดี๋ยวเราจะไปเลยดีกว่า เดี๋ยวแล้วเราจะออกยังไงอ่ะวันนั้นเรามาโดนขังไว้อยู่เงี้ย ยังไงอันนี้มันซ่อนเฉยๆ เอ้ย Rest in peace ไปสู่สุคตินี่คือ บอกกูใช่ไหม มันจะให้กูตายเลยใช่ไหม โอ้ย โอ้โห ตกใจหมดโอ้ยเปิดประตู เอ้ยมันทำอะไรกูปะเนี่ย ไม่ใช่ไหมโอ้ขอบคุณมากครับ โอ้โห เฮ้ย อะไรให้ออกถอยออกไป อันนั้นบอกให้เราถอยออกเดี๋ยวอัดวิดีโอไว้ก่อนดีกว่า อะไรครับ อืมช่างเหอะ แล้วไอ้นี่อะไรเนี่ย เดินไป เอา <laughs> เออ เอาทุบหัวตัวเองเออไอ้นี่ โอ้ยเลย มันสุขสันต์กันจริงๆโรงพยาบาลนี้ สลีป โอ้ย อะไรวะโอ้ ตกใจหมดมาแต่เสียงแต่ไม่เห็นมือ มึงจะทำอะไรกูไหม โอ้โหดูหน้าดิ น่าสงสาร อันนี้ทำอะไรกูไหมเนี่ย โอ้โหดูหน้าดิ โรงพยาบาลนี้มันเป็นอะไรกันหมดวะเนี่ย ปิดประตูได้ไหมเนี่ย อย่าปิดได้ไหมเนี่ยเอาปิดได้ปิดเลยไม่ต้องออกมาเลย
Who's this?
ใคร
Maybe Father Martin's man.
อ๋อคนของเมฟมาเตอร์
Maybe.
He looks nervous.
ฟาติน
I would like to kill him.
ฉันต้องการฆ่าเขา
As would I.
The preacher asked us not to.
ฉันเหมือน กัน
It would be impolite.
Not here.
ไม่ใช่ที่นี่ เรา
We give him a running start.
เราจะให้เขาวิ่งไปก่อน
There's an idea.
เรื่อง ที่ดี
And when we kill him,
เราจะฆ่าเขา เราจะฆ่าเขาอย่างช้าๆโอ้ยมึงซาดิสนะเนี่ย
Such patience.
I want his tongue
ฉันต้องการลิ้นและตับ
and liver.
They are yours.
มันเป็นของมันเป็นของแกโอ้โห มึงอะไรเนี่ยกูเพิ่งเจอมึงมึงก็จะฆ่ากูแล้วเหรออีกสองตัวเนี้ย ไหนขอเปิดเลยดิโอ้โห มาเจอกันยังไม่ทันอะไรก็มึงจะฆ่ากูแล้ว นะครับ เดี๋ยวก่อนนะวันนั้นเราหาโน้ต อืม เราสำรวจดีกว่าที่นี่มันมีอะไรบ้าง มีแบตเตอรี่ไหมสำคัญมากเลยอ่ะ อ๋อ อันนี้มันห้อง ห้องอะไรไม่รู้นะครับ เดินไปทางด้านนี้ เปิดได้ไหม อืม มันจะล็อกให้ครบทุกห้องเลยไหมเนี่ย ห้องนี้ล่ะ เออ ล็อกให้ครบทุกห้องเลยจริงๆ อันนี้ก็พยายามจะเอาหัวโขกกำแพง โอ้ย โรงพยาบาลนี้ เดินลงไปข้างล่างนะครับ โอ้โห แต่ละห้องมืดมาก
You look like you've seen a ghost.
ทำหน้าเหมือนมองเห็นผี โอ้ย กูไม่ได้เห็นผีอะ แต่กูกลัวไอ้คิดมากกว่าเมื่อกี้
Don't trust them. They'll tell you it's
ห้ามเชื่อพวกเขา
science.
พวกเขาบอกว่าเป็นนัก
It's not.
วิทยาศาสตร์ แต่ไม่ใช่
They were waiting for us in
เขารอเราอยู่ที่นี่
this place. Billy understood.
บิลลี่เขาเข้าใจทุกอย่าง
They've always been here.
เขาอยู่ที่นี่ไปละ
They pulled me back. No more sleep.
ใครคือบิลลี่วะ โอ้ย โอ้ ตกใจหมดเลย โอ้ย เกมนี้แม่ง เดินแล้วรู้สึกว่าเครียดอ่ะ เอ้ย เอานี้เปิดได้ อ๋อ มีคนนอนอยู่ โอเค ไม่กลัวละ ปิดดีกว่า ไป ปิด ห้องนี้ล่ะ เอ้ย ห้องนี้มีทางออก ห้องนี้ล่ะ ไม่มีอะไรนะครับผม โอ้ย อุ้ย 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 โอ้โห ไม่มีแบตเตอรี่อ่ะ ไม่มีแบตเตอรี่ โอ้โห ไม่มีแบตเตอรี่เลย ช่างเถอะ เราไปดีกว่า เฮ้ย ถอนหายใจเลย ผมนี่ถอนหายใจเลย เฮ้ย เสียงอะไรวะ เราไปออกไปดีกว่า เราต้องปีนกล่องนี้ขึ้นไป โอ้ไม่ค่อยจะเปิดแฟลชเลย แล้วเราไปไหนต่ออ่ะ โอเค โดดขึ้น โอ้ย โอ้โห ไอ้นี่ อุ้ย อะไรวะ มัน
What the fuck is the matter with you?
ไปได้ไหมเนี่ย
You weren't invited to this, you goddamn sicko!
โอ้ยโอ้ย อะไรของมึงเนี่ย เดี๋ยวผมอ่านโน้ตก่อนดีกว่า เหมือนมีโน้ตขึ้น อันนี้ไม่ใช่ โอ้ สถานที่แห่งนี้ เป็นสถานที่ห่วยแตกมาก โอ้ไม่เขาบ่นประมาณว่าบ่นว่า ประมาณว่า ไม่น่าหลุดเข้ามาสถานที่นี้
You're sick.
เป็นสถานที่แบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่
Hey!
ใครเรียกกูวะ
Hey, you. Oh, I, uh...
อะไรวะ นี่มีอะไรไหม ไม่มี ผมว่า โอ้ย คิดผิดคิดถูกอะไรที่นี่ โอ้ย นี่ก็ไปไม่ได้อีก นี่ก็ศพ เอ้ย เราไปทางนี้ได้นี่หว่า เอ้ย เราจะไปเจอไอ้สองตัวเมื่อกี้เปล่าวะ
They're in my blood and they want to get out. You.
อืมไปแล้วนะ บ๊ายบายทุกคน จุ๊บจุ๊บ โอ้ <coughs> ช่วงนี้เจ็บคอนิดหน่อยนะฮะ ก็ ขออภัยในเสียงด้วย
You
อะไรอ่ะ
didn't wait until I finished, but I saved some for you.
อะไรนะ โรงพยาบาลนี้ครับ เขาบอกว่า follow the blood พระเจ้า เอ่อ ให้ทางออกเสมอ ตามรอยเลือดไป เอาตามรอยเลือดใช่ไหม โอเค เข้าไป เฮ้ย ปิด เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้ย มันลมควัน โอ้โห มันลมควันกูทำไมเนี่ย มันของเป็นการฆ่าเชื้อหรอมั้ง โอ้โห ล็อกด้วยอ่ะ ที่สำคัญคือกลับไปไม่ได้แล้วด้วย เกิดอะไรขึ้นนี่ก็ แบตเตอรี่มีไหมเอ้ย มีแบตเตอรี่ เราต้องมุดเข้าไป เอ้ย มุดเข้าไปนะครับ เก็บแบตเตอรี่ สำคัญมาก ผมก็พยายามจะไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ล่ะ เจ็ดเต็มสิบแล้วนะตอนนี้ อะไรวะ เหมือนได้ยินเสียงใครกระซิบกระซิบแถวนี้ นี่ไง Down the drop Down the เขาบอกให้เราลงไป down the drain ลงไปตรงนี้เหรอ ยังไม่ลงได้ไหมอะ ไม่ได้ดิ ต้องโดดลงไปอีก เอ้า โอเค ต้องไปทางนู้นนะครับ หรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ บอกให้เงียบ เดี๋ยวเดี๋ยว ผมว่า ผมไปดูประตูนู้นกันดีกว่า ว่ามันมีอะไร ไม่มีอะไรนะฮะ ห้องนี้
They weren't experiments. They were rituals.
อ๋อ นี่ เอ้ย เราไม่ได้ซ่อน โอเค เดี๋ยวเราไปดูนี่ดีกว่า เราต้องไปทางนั้นใช่ไหม กีที่มันโวยวายอะไร อุ้ย แล้วมันถือไม้ด้วยอ่ะ มันคงไม่ทำอะไรเรามั้ง ถ้ามันทำมันวิ่งออกมาแล้วแหละ
I'd like you to stay quiet.
โอ้ย มันบอกให้เราเงียบ นะครับ โอเค อยู่เงียบก็ได้ เดี๋ยวเราไปทางนี้ก่อนดีกว่า รู้สึกว่ายิ่งเข้ามานี่ยิ่งแบบ เฮ้ย แบตเตอรี่ โอเค ไหนเราขอดูดิ อุ้ย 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 ถอย ถอย ถอยแล้วครับ ไม่ยุ่งแล้วครับ อู้ อู้ดุก็ไม่บอก โธ่เอ้ย เราต้องมาทางนี้ ดุก็ไม่บอกเนาะ เฮ้ย เฮ้ย ใครตามมาวะ ไปแล้ว ไปแล้ว กูวิ่งแล้ว โอ้ย โอ้ย ทำไมซวยอย่างนี้วะ เปิดมาก็เจอเลย โอ้ย ไปแล้ว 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 โอ้ย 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 อุ้ย ซ่อน ซ่อนก่อน โอ้โห ตกใจหมดเลย อุ้ย มึงอย่ากองเพื่อนนะ โอ้โห เจอไอ้นั่นฟาดเจอไอ้นี่ต่อ โอ้ย โรงพยาบาลนี้ทำไมมันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยวะเนี่ย มันไปยังวะ ไหนขอดูก่อนดิ โอ้โห อืม ขอไปดูก่อนนะ อันนี้อยู่ที่เดิมไหม โอเค อันนี้อยู่ที่เดิม โอเค มันไม่ทำอะไรเราละ เดี๋ยวนะ อยู่ไหม โอเค ไม่อยู่แล้ว ปิดประตูก่อนดีกว่า โอ้ ปลอดภัย แล้วกดปุ่ม ปึ๊บ follow the bus นำเราเรียกไปทางโน้น อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ย มันมา เฮ้ย มันวิ่งมา อุ้ย มันวิ่งมา อุ้ย โอ้โห อะไรอะ ยา เปิดตู้นู้น ตู้นู้น เออ โอเค โอ้ย ตก ในโซนแอปใช่ไหมอยากเล่นมากใช่ไหม ได้เดี๋ยวฉันเล่นโอ้โห ก่อนนะ ขอ ไปยังวะ ไปแล้วล่ะ มันเดินไวมากเลยอ่ะ อุ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ยมันพังห้องมันพังห้อง อุ้ยมันพังห้องเราไปทางนี้ดีกว่า ที่เราไปทางไหนวะ ไปทางนี้ อุ้ย เล่นแล้วแบบ เครียดจังเลยอ่ะ Follow the blood ตามรอยเลือดไป อุ้ยเจออีกแล้ว
We did.
เจอ
I'd say we were more
เรานี่ยิ่งกว่าแฟร์อีก
Paragons of patience.
โอ้โห
Job-like in the suppression of our desires.
But now,
โอ้โห
Now,
จะเริ่มตอนตอนนี้โอ้โหมึงจะเริ่มอะไรอ่ะ
yes.
his tongue and his
โอ้โห
mind.
มึงจะเริ่มแล้วเหรอมึงจะไล่ฆ่ากูแล้วเหรอ ขอร้องเถอะ อย่าเพิ่งยุ่งกับกูได้ไหม มึงกูเจอแม่งทั้งไอ้อ้วนทั้งไอ้ใครที่อยู่ทั้งใต้ดินเจอไอ้ตัวเมื่อกี้ เฮ้ย มันที่เดียวกับที่ เหมือนได้ยินเสียงโคก เฮ้ยมันอยู่ปะวะ อยู่ปะวะ เฮ้ยไม่อยู่แล้ว โอเคปลอดภัย เฮ้ยเฮ้ยมันได้ยินใครเสียงพังประตูมา เดี๋ยวเดินไปทางนี้แล้วนะครับ อุ้ย โอ้ อะไรนี่สุขสันต์กันมากเลยนะเนี่ยชีวิตพวกมึงเนี่ย เออ ฉันไม่สามารถต่อกรกับคิดวอล์กเกอร์ได้เขาตัวใหญ่เกินไปแล้วก็ เออ เขาเด็ดหัวทุกคนโอ้โหไอ้ไอ้นี่นี่เองที่มันชอบเด็ดหัวที่เราตอนเราเข้ามาไม่ไม่เจอคนไม่มีหัวน่ะ ฉันได้ยินว่าเขาเอ่อเป็น อะไรเกี่ยวกับเรื่องของ security protocol นะครับผมแล้วก็ ทำไมเขาไม่น่ามีปัญหาอะไร เออข้อมูลบนเกี่ยวกับเรื่องของคิดมั้ง เฮ้ย แล้วเราไปทางไหนอะ เฮ้ยทำไมเสียงมาแล้ววะ เอาแล้วเราจะไปทางไหนเนี่ย ขอ follow the blood ตามรอยเลือดไป อุ๊ย frame rate ตก ไม่มีอะไร ต้องการการ์ด เอ้า ใช่เราไปทางไหนเนี่ย เออ ห้องเมื่อกี้เรายังไม่ได้สำรวจเลยนี่ สำรวจหรือยังวะ เออ นี่ไง ถ้าไม่เข้ามาเราก็ไม่รู้เลยเนี่ย ไม่มาก็ไม่รู้ ตรงนี้มีอะไรไหม ไม่มี อ๋อ มีแฟ้มนี่ กดตัว J Helm เมืองออฟ เอ่อ Purple Perk Gate คือ Maintenance เอ่อ Perk Gate ต้องการการบำรุงรักษาสำหรับขั้นมากสำหรับโปรเจกต์ Walrider นะครับผม พีท เอ่อ refer ให้กับ คือเหมือนกับส่งให้กับบริษัท Merc Off โดยด่วนนะครับผม โอเค มันก็มาคงหมายถึงว่าประตูที่นี้แหละ ที่เสียเนี่ยแหละ Perk Gate แล้วเมื่อกี้เราไปแล้วอะ แล้วเราจะไปทางไหนอะ มันก็ล็อกทุกประตูเลยอะ เออ เฮ้ย ไปทางไหนอะ นี่ไง โอ้ไม่ได้ไปไหนมาเก็บการ์ดตรงนี้เฉย โถ่เอ้ย เดี๋ยวเราต้องไปประตูตรงนั้นนะครับ รีบไปดีกว่า ผมว่ารู้สึกว่าไม่ค่อยปลอดภัยยังไงไม่รู้ โอ้ย แบตเตอรี่จะหมด เดี๋ยวก่อนนะ อย่าเพิ่งโผล่มาตอนนี้นะ Exit ผ่านทาง เอ่อ ห้องอาบน้ำด้านล่างนี้ใช่ไหม ว่า เดี๋ยวต้องรีบวิ่งไปดีกว่า อุ๊ย เราต้องออกทางนี้ใช่ไหม
My God.
นั่นไง มาแล้วเว้ย ดีนะที่เรารู้ว่าเราต้องออก
Vanished without a trace.
I said sarcasm.
Intention.
He thinks we're assholes.
Oh, stupid.
ไปยังวะ
Let's pull him in and slit his belly open.
Wait.
เว้ย
Just a moment.
รอก่อน เอ๋ไปยังวะ โหข้างนอกฝนตกเลยเนี่ย ไปแล้วมั้ง โอเค อย่านะ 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 โอเค โอเคเราต้องเปิดตรงนี้ตรงนี้ เฮ้ยมันได้ยินเสียงใครลากอะไรอะ เราต้องมาทำประตูนี้ เนี่ย เออเฮ้ย แต่ตรงนู้นเราไม่ได้สำรวจเลยอะ สำรวจตรงนู้นก่อนดีกว่าไหม เหมือนได้ยินใครเสียงลากคล้ายๆ ขวานหรืออะไรตรงนี้ โอ้มีเก้าอี้ นี่ไงมีแฟ้ม โอ้โหมาอีกแล้วไอ้พวกคำศัพท์เยอะๆนี่ เออ ผมขอผ่านแล้วกันจะได้ไม่เป็นเสียเวลา มีแบตเตอรี่ไหมไม่มี ตอนนี้แปดเต็มสิบนะแบตเตอรี่ โอ้ทำไมเป็นอย่างเงี้ยกระดูกห้องกระดูกหักหมดแล้วเนี่ย โอ้เก้าอี้นี้ไว้นั่งขี้ได้ด้วยนะมี ก้น วิตกใจโห ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมให้เรามาแค่เก็บแบตเตอรี่กับเอกสารเฉยๆ ที่เรามาทางนี้เราต้องไปทางนี้ต่อ นะครับ แล้วข้างหน้ามีอะไรไหมอ่ะ โอ้หัวขาด แล้วก็ไปไม่ได้เราก็ต้องไปทางห้องเมื่อกี้สงสัยต้องไปเปิดประตูนะผม ต้องเข้าไปควบคุมเพื่อเปิดประตูตรงนี้ข้างหน้านี้ครับผมแต่เดี๋ยวเราขอปิดก่อนดีกว่า โอเค กดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยน้องคิดน้องคิด อย่ามาเฮ้ย โอ้มันพังประตูโอ๊ยออกได้ไหม เฮ้ยมันพังมาแล้วโอ้ยอย่า อย่า หนูคิดอย่า อุ้ยอุ้ยอยู่ไหนวะตรงนี้เฮ้ยเราทางไหนอย่า โอ้ โอ้ยไปทางไหนโอ้ยเจอแล้วเจอแล้วโอ้ยขึ้นขึ้นแล้วด่วนด่วนด่วนไปเอ้ยเอ้ยโอ้โอ้โห โอ้ โห โอ้หนูคิด โอ้ตกใจมากเลยอ่ะ โอ้งั้นเดี๋ยวเราพัก part สามไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมโอ้ยตอนนี้เริ่มไม่ไหวแล้วขอพักตัวขอตัวก่อนนะครับผม โอเคฝันดีนะครับ